ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่รักการตกปลานะครับแล้วก็ชอบการตกปลาเนี่ย สำหรับ วันนี้นะครับ ก็มี วิธีการใส่ขากบยางแก้คันแบบง่ายๆนะครับง่ายน่าจะง่ายที่สุดเลย ก็คือง่ายที่สุดเลย มาแนะนำเพื่อนๆนะครับเพราะว่าใน Facebook เนี่ยมีถามผมมามาก็เยอะครับก็ ใส่ขากบยางแบบไหนครับเพราะว่าผม ใส่ทีไรเนี่ย ขาขาดทุกทีเลยอะไรประมาณนี้ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธี ใส่ใส่ขากบยางง่ายๆนะครับ ขากบเนี่ย ที่เขาออกแบบมาให้มันหลุดได้เนี่ยเพราะว่า บางครั้งเนี่ย บางคนไม่ชอบขานะครับก็จะใส่ใบหลิวด้านหลังนะครับแบบนี้นะครับ ก็คือใส่ใบหลิวแล้วก็ถอดขาออกนะครับแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยไม่ชอบใบหลิวแต่อยากใส่ขาก็เอาขาใส่นะครับแล้วก็ถอดใบหลิวออก แต่ถ้าจะใส่ทั้งใบหลิวทั้งขาเลยก็ได้ครับแต่ว่ามันก็แล้วแต่คนชอบอีกครับคือได้หมด ถ้าสดชื่น อ่า ทีนี้ ขากบเนี่ยจะหลุดด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นะครับก็คือจะถอดออกหรือปลากัดหลุดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทีนี้มีขาอะไหล่สำรองเนี่ย วิธีการใส่นะครับง่ายๆเลยเนี่ย ถ้าใครมีพวกน้ำมันหยอดนะครับน้ำมันน้ำมันเครื่องน้ำมัน พืชหรือน้ำมันจักรอะไรก็ได้ครับมาชโลมชโลมที่ขากบนะครับก็คือชโลมที่ขากบ อุปกรณ์ คีมคีมนะครับปากแหลม ถ้าเราตกปลาเนี่ยส่วนมากก็จะมีคีมกันนะครับน่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักตกปลาเลยก็จะมีคีมอ่าจะเป็นรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ตรงนี้ถ้าอ่าใส่ขาเนี่ยเป็นคีมปากแหลมจะง่ายอ่าจะดีที่สุดนะครับ เป็นคีมปากแหลมนะครับแบบนี้ครับนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคีมเก่าที่บ้านนะครับเอามา <laughs> เอามาทำคลิป อ่า ขั้นแรกเลยนะครับถ้าสมมติว่าขามันหลุดแบบนี้นะครับ อ่าเราไม่ต้องถอดออกจากตรงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราถอดออกจากกิฟออกจาก อ่าเบ็ดเราเนี่ย บางทีตรงนี้มันอาจจะหลุดมาแล้วก็ใส่ยากอีกนะครับเพราะว่ามันต้องมีลวดร้อยนะครับแล้วใส่ขึ้นมาตรงนี้ผมก็ทำคลิปไปละแต่คลิปคลิปนี้ก็คือเน้นใส่ขากบนะครับจะเน้นใส่ขากบ อ่าตรงนี้ไม่ต้องเอาออกครับก็คือบิดบิดตัวยางลงมาแบบนี้นะครับ นะครับเอาเบ็ดขึ้นไว้ข้างบน ตัวยางลงมาแบบนี้ ทีนี้ การใส่เนี่ยมันก็จะมีด้านหน้าไอ้ด้านบนกับด้านล่างนะครับก็คือจะสังเกตว่า มันจะมีตุ่มแล้วก็มีตัวหนังสือนะครับโอ้ย เลอะไหมล่ะ จะมีตัวหนังสือนะครับ ตรงนี้เป็นแก้คัน แล้วก็จะมีนูนๆที่ตีนกบตรงนี้นะครับนี่ครับ ให้เราเอาตัวหนังสือนะครับ ไว้ด้านด้านบนนะครับ ก็คือเอาไว้ด้านด้านบนแบบนี้นะครับ ด้านหลังด้านบน อ่าพวกตุ่มพวกนี้คืออยู่ด้านบน ถ้าเราเอามาไว้ด้านล่างนะครับ กบจะไม่ action จะไม่ออกนะครับ ก็คือ เราต้องเอาไว้ด้านบนอ่าให้จำไว้นะครับ คือเอาไว้ด้านบน วิธีการใส่ เราใช้คีมนะครับ แหย่เข้าไปในรูเลยครับ จะมีรูที่ตรงนี้นะครับ อ่ายางตรงนี้ไม่ตรงนี้จะขาดยากนะครับ จะเหนียวอยู่ แหย่เข้าไปแบบนี้นะครับนะครับ แหย่ทะลุเลยแบบเนี้ย แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับ ถ้ามีน้ำมันชโลมนะครับ เอาน้ำมันชโลมชโลมหน่อยนะครับ ผมก็เตรียมน้ำมันมา แต่ว่า มันเป็นน้ำมันพืชนะครับ นี่ครับ ก็เอาชโลมที่ขากบไปเลย แบบนี้ครับ เสร็จก็ ถ้าเราแหย่จาก ด้านนี้ไปด้านนี้นะครับ เราก็ต้องคีบหนีบหนีบตรงฝั่งตัวหนังสือนะครับ นะครับ หนีบบริเวณนี้นะครับ แบบนี้ครับ อย่าหนีบที่ตีนกบแบบนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราหนีบที่ตีนกบแบบเนี้ย ตรงนี้มันเป็นรอยรอยโค้งนะครับ เป็นช่วงโค้งของของของตีนกบเนี่ย ถ้าเราดึงแบบนี้ครับ มันเป็นยางนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะขาด ถ้าดึงแบบนี้ครับ คือขาดแน่นอน อ่ามีโอกาสขาดสูงมากครับอ่าแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงโค้งนะครับ พอดึงปุ๊บเนี่ยมันก็จะฉีก ฉีกขาด มันก็ทำให้เหมือนแบบว่าขากบเนี่ยทำไมขาดง่ายจังอะไรประมาณนี้ครับ เพราะเราเราไปดึงผิดวิธีนะครับ ไปดึงหัก หักขามันตรงนี้นะครับ อย่าดึงแบบนี้นะครับ ถ้าดึงแบบเนี้ย โอกาสขาดสูงนะครับ เราต้องเอาคีมหนีบช่วงนี้ครับ อ่า ช่วงนี้เลย นี่ครับ ช่วงนี้นะครับ อ่า คราวนี้ก็มีน้ำมันมีอะไรเรียบร้อยแล้ว จับแล้วดึงนะครับ เนี่ยครับ ค่อยๆดึงมา เนี่ย ดึงง่ายๆ เข้าง่ายๆครับ เพราะว่าเราจับถูกวิธีนะครับ แล้วก็ดึงถูกวิธีมันก็ไม่ขาดนะครับ ตรงนี้ครับ มันก็จะขาดยากนะครับ แต่ถ้าเราจับตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันโอกาสขาดสูงมาก เพราะว่ามันเป็นช่วงรอยหักโค้งตรงนี้นะครับ ดึงมายังไงก็ขาดครับ อ่า พอเข้ามาแบบนี้แล้ว คราวนี้เราก็ค่อยๆขยับนะครับ ขยับเข้ามา เนี่ยครับ ถ้ามีน้ำมันนะครับ ลื่นๆเนี่ยมันจะเข้าง่ายมากเลย เนี่ยครับ แค่นี้เองครับ อ่า ใส่ขากบนะครับ แล้วก็เราก็ขยับไอ้ ตัวเบ็ดเนี่ยขึ้นมาไว้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ อ่า ง่ายๆนะครับ ถ้าทำถูกวิธีเนี่ย มันก็ไม่ขาดนะครับ แต่บางคนเนี่ยที่มันขาดเพราะว่าไปดึงแบบนี้นะครับ ถ้าเราดึงแบบนี้โอกาสขาดมันก็สูง เพราะว่าช่วงตรงนี้มันเป็นรอยรอยโค้งนะครับ ช่วงโค้งเนี่ยของมันเป็นยางนะครับ มันก็มีโอกาสขาดได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ อ่า เนี่ยครับ ขอให้มีครีมตัวนี้ตัวเดียวใส่ง่ายมากครับ ใส่ขากบครับ ง่ายๆครับ ลองทำดูนะครับ เพราะว่า น้องๆเนี่ยบางคนเนี่ยบอกว่าขาด ขาดแล้วใส่ยังไม่ทันไรเลยขาดแล้วของใหม่ขาดแล้วอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเราใส่ถูกวิธีแบบนี้นะครับ ก็โอกาสขาดก็น้อยน้อยลงนะครับผมลองทำดูนะครับ ก็ฝากไว้ครับ การใส่ขากบยางแก้คันนะครับ อุปกรณ์คีมนะครับ แล้วก็น้ำมันหล่อลื่นนะครับ ถ้าไม่มีน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยบางทีมันก็จะเข้ายากนิดนึง เพราะว่ายางมันเป็นยาง พอยางโดนกับยางครับมันก็หนึบนะครับ มันก็ดึงไม่เข้าอาจอาจจะขาดได้ครับ โอเคครับผม ใส่ขากบยางแก้คันนะครับ อ่าสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่ค่อยชำนาญนะครับ ใช้วิธีนี้ครับ ง่ายง่ายสุดแล้วก็ดีที่สุดครับ ผมว่านะครับ โอเคครับผม ฝากไว้ครับ ขอบคุณมากครับ สุดยอดครับ